สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่เคยหันหลังให้กับคุณ เคยทอดทิ้งคุณไป แต่ไม่ใช่ว่าทอดทิ้งเพราะไม่รักนะ เขามีเหตุผลบางอย่างนะคะ ตัวเขาเองมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ เขาเคย เหมือนกับว่าหันไปสนใจสิ่งอื่น อย่างอื่น หรือว่าคนอื่นก่อน ทั้งที่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะ เขาก็รักคุณนะ รักมากด้วยแปะถ้วย ความรู้สึกไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็ แต่ว่ามันเหมือนกับมีสิ่งอื่น มีหลายอย่างที่ต้องทำณเวลานั้นณตอนนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ ไม่สามารถมาโฟกัสที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ ได้แบบเต็มที่ หรืออาจจะต้องปล่อยเอาไว้ก่อน ต้องทิ้งเอาไว้ก่อน คือยังทำอะไรมากไม่ได้ในตอนนั้นนะคะ คนคนนี้น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเลข8คืออาจจะเป็น ตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา เช่นเป็นวันเกิด หรือวันสำคัญอะไรบางอย่างของคนคนนี้ หรืออาจจะเป็นเลขมงคลของเขาก็ได้นะ เลข8หรือ เป็นเลขที่เขาชอบ หรืออาจจะเป็นวันที่คุณกับเขาเจอกัน หรือรู้จักกัน หรือเป็นช่วง หรือเยอะจัง คือเราไม่สามารถเจาะจงได้อะนะคะว่าเลข8มันเกี่ยวข้องกับเขายังไงก็เลยอาจจะหรือเยอะหน่อย ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขา คบกันคุยกันอะไรเงี้ยแบบ8สัปดาห์8เดือน8ปีอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ คนเนี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังจริงจังแล้วก็ซีเรียส ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่แปลกที่ณตอนนั้นเวลานั้นทั้งที่เขาเองก็มีความรักมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแต่ว่า ต้องปล่อยเอาไว้ก่อนแสดงว่าเขามีเรื่องสำคัญมากๆไม่ใช่ว่าคุณไม่สำคัญนะแต่บางอย่างอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ อยู่ในความรับผิดชอบมันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนอื่น คือเหมือนกับว่ามีผลกระทบต่อบุคคลอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจำเป็นต้องหันไปสนใจสิ่งอื่นก่อนเช่นอะยกตัวอย่างง่ายๆนะสมมุติเขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีลูกน้องมีบริวารเยอะแยะมากมายแล้วตอนนั้นธุรกิจของเขาอาจจะกำลังมีปัญหาเขาก็อาจจะต้องแบบหันไปสนใจเรื่องนั้นสิ่งนั้นก่อนคือต้องเอา ตรงนั้นก่อนเพราะว่ามันสำคัญมันมีผลกระทบต่อหลากหลายบุคคล มันไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของส่วนรวมด้วยก็เลยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นก่อนนะคะออกแนวแบบก็ต้องเสียสละแต่ไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเรื่องนี้นะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังแต่ณตอนนั้นเขาอาจจะมีปัญหาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่สำคัญแต่มันอาจจะมีอะไรที่มันจำเป็นที่จะต้องทำตอนนั้นณตอนนั้นเดี๋ยวนั้นก่อน แล้วเขาก็คือเขาอ่ะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเป็นคนเครียดอะค่ะเป็นคนซีเรียส และจริงจัง ทีนี้แต่ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ รักใครรักจริงนะ แล้วก็ คือถ้าได้ตัดสินใจทำอะไรไปแล้วอะก็คือเหมือนแบบเป็นคำตอบสุดท้ายเหมือนกันคือ อย่างเช่นอย่างที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะพักเรื่องของความรักไว้ก่อนพักเรื่องของคุณเอาไว้ก่อนแล้วก็ ไปทำอย่างอื่นไปสนใจเรื่องอื่นสิ่งอื่น คือเขาก็ต้องทำอย่างนั้นจริงๆเหมือนเป็นการหักดิบถึงจะต้องแบบเจ็บปวดต้องเสียใจทุกข์ทรมานแต่เขาก็ต้องทำในเมื่อตัดสินใจแล้วเขาก็ต้องทำแบบนั้นให้ได้ เนี่ยจะเป็นคนแบบนี้นะคะ เขาอาจจะมีโรคประจำตัวได้ด้วยนะคนนี้โรคที่เกิดจากความเครียดหรือออฟฟิศซินโดรม โรคไมเกรนอะไรแบบนี้ นะคะหรือว่าแบบบางทีเป็นคนหลับยากนอนหลับยากหรือหลับไม่สนิท อ่ะทีเนี้ยคนคนนี้เนี่ย เขากำลังคิดถึงคุณอยู่คิดเรื่องอะไรเอ่ย สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ ที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็คือ เอาจริงๆนะเขาก็คิดเรื่องของคุณกับเขาเรื่องของความสัมพันธ์นะมันเหมือนกับค่อนข้างปลง <laughs> คิดแบบปลงปลงปลงตกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่ความรู้สึกของเขาเขายังคงชัดเจนในใจเขาอะค่ะว่าเขายังคิดถึงคุณยังมีคุณอยู่ แต่ว่าเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น คือถ้าคุณจะโกรธเขาจะเกลียดเขาเขาก็เข้าใจได้นะเขาก็ยอมรับนะ แล้วเขาก็คงจะไป บังคับอะไรคุณไม่ได้ไป ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเขาคงจะไม่ทำ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคนะถ้าตอนนั้นทิ้งฉันไป ก็ไม่ต้องกลับมาอีก คือไม่อยากพบไม่อยากเจอไม่อยากเห็นหน้าเขาอีกเขาก็โอเค ถึงเขาจะยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ก็ตาม แต่ถ้าวันหนึ่งที่เขาพร้อมแล้วกลับมา และคุณก็ยัง เต็มใจที่จะคุยกับเขายังเปิดใจให้เขา ยังไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน พร้อมที่จะเริ่มต้นกันใหม่ ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นความรู้สึกที่ออกแนวว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คือออกแนวปงๆอะค่ะ เพราะว่ายอมรับในการกระทำ ยอมรับในการตัดสินใจของตัวเอง แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงนะ คิดถึง เหตุการณ์ในวันนั้น คิดถึงเรื่องราวในอดีต แต่ก็เข้าใจกับทุกสิ่งอะค่อนข้างเป็นคนมีเหตุมีผลนะคะว่า ก็ในเมื่อเลือกทำแล้ว มันต้องเป็นมาแบบนี้อะมันจำเป็นจะต้องเรื่องราวมันจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ คนคนนี้เขายังคง ถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาอ่ะมันมากเหมือนเมื่อก่อนไหม มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเมื่อก่อน แต่ยังคงมีความรู้สึก กับคุณมากอยู่นะ คือหมายความว่ายังคิดถึง ยังรู้สึกดีๆ ยังมีความรัก มีความห่วงใย ยัง ถ้าเป็นไปได้ก็คือแน่นอนแหละ ก็คงอยากกลับมานะคะ ในวันหนึ่งวันใด แต่ถามว่ามันรักเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่า ตอนนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกที่ น่าจะมากกว่านี้ณตอนที่ยังคบกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตอนที่เพิ่งเลิกกันใหม่ๆ เพิ่งห่างกันมาใหม่ๆ ความรู้สึกมันอาจจะมากกว่านี้ แต่ตอนนี้มันเหมือนผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วสักระยะหนึ่งแล้ว เริ่มอยู่ตัวเริ่ม ชินหรือว่าทำใจได้แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าหมดรักหมดอะไรหมดเยื่อใยนะ คือยังมีอยู่ โอเค ทีนี้แล้วเขาจะติดต่อมาไหมเอ่ย เร็วๆนี้ อือฮึ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมานะ ค่อนข้าง คือถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์อะว่าจะติดต่อมาไหม เราให้ประมาณ 80% เลย ที่เขาจะติดต่อมา แต่ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้อาจจะสักประมาณ4 เดือน จริงๆอะ เดือนนี้เดือนสิงหาใช่ไหม เป็นไปได้ที่ บางคนอาจจะเร็วหน่อยก็คือ เอ้ยไม่ใช่สิเดือนนี้มันเดือนกันยาแล้วอะ ไม่ได้ คือเรามีความรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วง ฤดูร้อน อ่ะ หรือว่าจริงๆเป็นช่วงสิงหา เมษา อะไรพวกเนี้ยได้อยู่ หรือไม่ก็ประมาณ4 เดือน ถือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นช่วงเมษาปีหน้า แล้วอีกทีก็เป็นสิงหาไปเลยอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ